อ่ะนะครับก็ เป็นคลิปแรกของปีนะครับ ปีหกแปดนะครับสองห้าหกแปดนะครับ ก็ กลัวเขาจะปิดช่องก่อนก็เลยถ่ายเล่นๆนะครับ มันมีของนิดเดียวนะครับ ของเข้ามาอยู่แต่ว่าแต่ว่ามันไม่เหลือนะครับ power amp ก็เหลือไม่กี่แท่นนะครับ อยู่ข้างในร้านอีกประมาณ สองสาม แท่นเอาออกมาประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ห้า หก แท่นนะครับ มี เจ็ดแปด แท่นเอง power amp นะครับ ก็ก่อนพี่เป้ให้พี่เป้เตรียมดอกนะครับ ผมมานำเสนอเป็นรถแห่ก่อนแล้วกันนะครับ รถแห่คันนี้หมุนท้ายได้นะครับ ใส่เบสหน้าหกใบหลังหกใบนะครับผมตัวนี้หมุนท้ายได้นะครับ เครื่องปั่นวางได้ ตัวนี้กระบะเดิมยังอยู่นะครับ เป็น Mitsubishi แอล สองร้อย ไซโคลนนะครับ ตัวนี้เพลาลอยนะครับยาง เอ็กซ์ ซี ดี นะครับขอบ สิบสี่ นะครับ ตัวนี้ข้างหน้ายางตามสภาพนะครับ ยังขับได้ปกติ เครื่องดีนะครับ วันนี้ล้างห้องเครื่องให้ด้วยนะครับ คันนี้อยู่พร้อมโครง พร้อมท้ายหมุนนะครับ โครงถือว่าสวยนะครับ ข้างหน้านี่จะเปิดได้นะครับ ไว้ใส่ตู้กลางใส่ตู้เบสก็ได้ เราเผื่อดันไปข้างหลังได้นะครับ ผมเป็นมีโช้คอยู่สองข้างนะครับ โช้คดันขึ้นลงได้เลยนะครับ ตัวนี้ถือว่ายังสวยอยู่นะครับ โครงนี่สวยเลยนะครับ ขายอยู่ แปดหมื่นแปดพัน บาทนะครับ รับเอง ถ้าท่านใดให้ขับส่งก็จะมีค่าน้ำมันค่าใช้จ่าย ตามระยะทางที่เราเดินทางไปนะครับ ผมเนาะ ตัวนี้คันนี้มีเล่มนะครับ เอกสารเป็นเล่มนะครับ พร้อมทะเบียนตรงนะครับ แต่ไม่มีชุดโอนนะครับ เอ่อสำหรับเอาไปวิ่งทุ่งไร่ทุ่งนา ทุ่งไร่ท้องนาถ้าท่านเอาไปแยกนะครับ ก็ถ้าเอาไปแห่ก็แห่ได้สบายมากนะครับคันนี้นะครับ ผม แปดหมื่นแปดพัน บาทนะครับ รถบวกโครงมีเล่มเพลาลอยนะครับ ผมท้ายหมุนด้วยนะครับคันนี้วางเบสได้หน้าหกหลังหกนะครับอ่ะประมาณนี้ก็เม็ดเจ็ดสิบนะครับ วางเบสสามใบนะครับ ความกว้างนะครับ เผื่อท่านใดถามมานะครับ วัดตู้ของท่านได้เลยเรียงกันสามใบได้เม็ดเจ็ดสิบเซนนะครับผมแล้วเทิร์นบนได้อีกหนึ่งชั้นก็คือหกใบนะครับ ชั้นหนึ่งสามใบนะครับผมอ๋อร้านมณีอิเล็กทรอนิกส์สุรินทร์เช่นเคยนะครับผมป้ายร้านชัดเจนนะครับ อันนี้เป็นป้ายชื่อร้านของเราอยู่อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์เส้นสองสองหกออกจากเมืองสุรินทร์สี่กิโลนะครับก็ร้านเราไม่มีปลายทางพี่เป้ว่าไง มีแต่อะไรนะ
ปลายทางครับผม
มีแต่ปลายคางวันนี้ใส่หมวกมาด้วยนะครับ ไม่เจอกันนานมากกราบสวัสดีหน่อยสิ
ก็สวัสดีนะครับมีรักแฟนเพลง
เดี๋ยว <laughs> พี่เป้สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงเลยนะครับ
สวัสดีครับผมนะครับ
<laughs> อ่านะครับผม
ครับ
ตามนี้เอาขายเลยเนาะพี่เป้เนาะเรา
ไปเลยครับ
ครับของมันมีนิดเดียวนะครับ ข้างในข้างในมีเยอะท่านใดอยากได้ตัวไหนสอบถามมาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นดอกลำโพงเสียงแหลมปากแหลม ปากอะไรนะแหลมจรวดนะครับ
ครับ
ดอก สิบสอง นิ้ว สิบแปด นิ้ว ยี่สิบเอ็ด นิ้ว ถามมาได้ตู้ พี เอส สิบสอง นิ้ว สิบห้า นิ้วของใหม่มือหนึ่งมือสองสอบถามมาได้นะครับ ผมเนาะจะเป็นไว้แหลมไว้อะไรมีครบหมดนะครับ
นะครับ
ไม้สายของใหม่สายไม้ของใหม่ไอของใหม่นะครับ เราก็มีนะครับ
ไม่
ผมอ๋อขายเลยอันนี้ซะเลย
ตัวนี้ power amp นะครับเป็น
อันนี้เอาอันนี้ยี่ห้ออะไรไม่รู้เอาท่านอ่านเองนะครับนี่
อันเองนะครับผมตัวนี้เป็นรุ่น แปดพันสอง
อ่ะ
ครับ
เอ็ม เอช แปดพันสอง ตัวนี้คลาส H แปดพันสองนะครับอ่ะไส้ในมีมาสองแท่น
ตัวนี้ให้ดูไส้ใน ประมาณนี้นะครับ เดิมๆเลยนะครับนี่นะครับ
ดันอะไรได้มั่ง
ตันสิบแปดค่าละสามถึงสี่ดอกได้เลยสบายๆนะครับดอกพันสองร้อยวัตต์นะครับผม
สามถึงสี่ดอกนะครับ
ตัวนี้ตำนี้ตำนี้สายสัญญาณไม่ขึ้นหนึ่งข้างแต่ดังปกตินะครับผม
แค่แค่แท่นเดียวเนาะที่มีตำหนินิดเดียว
แท่นเดียวครับ ครับแท่นนี้นะครับที่ที่สัญญาณไม่ขึ้น
อาจจะขาหลุดขาอะไรก็ได้
นะครับ
ราคาแท่นละ
แท่นละ
เก้าพันสี่ร้อย บาทชัดเจน
ประมาณสี่ร้อยบาทครับผมมีอยู่
นะครับเดิมๆนะครับไส้ในประมาณนี้เลย
มีอยู่สองแท่น
อ่ะอันนี้สะเดยนี่
นะครับ อันนี้ Modify อะไรนะ
อ๋อ เอ็นที
เอ็น ที เอส
เอส
เอ็น ที เอส นะครับ แอลเอหนึ่งหมื่นนะครับตัวนี้สิบแปดค่าละสามสี่ดอกเหมือนกันนะครับขับได้นะครับกลางค่าละสี่ดอกสบายเลย
แอล เอหมื่น ตามวัดลำโพงแล้วกันเนาะเดี๋ยวจะว่าเราเราโม้อีก
แต่ว่าลำโพงแรง ครับเจ้าของเดิมขัดยี่สิบเอ็ดค่าละสองดอกนะครับ
อืมอ๋อเจ็ดพันเก้าร้อย
นะครับผมนี่
บาทนะครับผมแท่นนี้แท่นนี้เดิมๆใช้งานได้ปกติแนะนำเลย
ครับผม นะครับ เดิม ครับ
ขับดีเสียงดี
ครับนี่
อันนี้
อันนี้คิวซาวใช่ไหมคิวซาว
อ๋อคิวซาวนะครับ
คิวซาวพระรามสองนะครับผมตัวนี้เป็นเดิมไหมเดิมนะ
นี่นะครับ เดิมตัวนี้เดิมเลยนะครับ
เดิม นะครับ
สี่พัน
ราคาสี่พันบาทตำนี้นิดนึง
บาท ตำนี้เอาตำนี้
นี่นะครับตรงพัดลมนี่นะครับพัดลมมันหักนะครับผมนะครับมันไม่หมุน
เอาเป็นว่าพัดลมไม่หมุนหนึ่งตัวท่านไปเปลี่ยนเอาเองนะครับ
ไม่หมุน ไปเอง
ถ้าผมเปลี่ยนให้อยู่ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับเออ
ครับผมนะฮะ
ราคา
ตัวนี้
ราคาโบจะนาบ
อ่านะครับผมตัวนี้เป็น Modify นะครับ พี เอ็ก เอส แปดร้อยนะครับผม
ตัวนี้รุ่นแปดร้อยวัตต์นะครับพี
นะครับแต่
เอส แปดร้อย
แต่ก็ทำอะไรนะครับก็ทำสีมาใหม่
อ๋ออยากได้สีดำก็ทำสีดำท่านซื้อไปอยากได้สีแดงท่านก็ไปทำสีแดงเอาเองนะครับไม่เกี่ยวกับผม
เนาะ ครับผม ครับผมนะครับ ตัวนี้น่าจะเดิมนะ
ท่านซื้อไปแล้ว
เดิมนะเดิมเลยครับผม
อ่ะเดิมๆ
นะครับ
สามพันห้าร้อย บาทพี
สามพันห้าร้อยบาท
เอสแปดร้อย วัตต์
สิบสองนิ้วข้างละสองดอกได้เลยสบาย
สิบสอง นิ้ว สิบห้า นิ้วค่าละสองดอก
ครับ ได้ครับผม
สบายพร้อมแหลมนะครับ
นะครับ สิบแปดไม่แนะนำสิบแปดแนะนำตัวนั้นนะครับ
ลองลอง ลองแล้วปกติเนาะ
ปกติครับ
อ่ะพี่เป้ปกติพี่เป้ว่าอย่างนั้นแหละอ่ะ
แล้วก็ อันนี้เป็น Hammer นะครับ ซี คิว แปดห้าศูนย์ศูนย์นะครับตัวนี้
ซีคิว แปดพันห้า ตัวนี้
นะครับไส้ในนะครับหม้อแปลงนี่ครับนี่หม้อแปลงเทอรอยเด้อ
เดิมไหม
นะครับเดิมนะครับเดิมนี่เดิมยันยันฝุ่นเลยนะครับผมฝุ่นนิดๆหน่อยๆเองนะครับตามการใช้งานนะครับหกพันสี่ร้อย
ราคา
บาทนะครับคาปาแปดลูกนะครับนี่นะครับคาปายังไม่ขยับเลยนะครับเนียนๆนะครับนี่
ทุกแท่นมีฝานะครับเนาะพี่เป้ฝาอยู่ด้านล่างเราเรียง
นะครับ มีฝานะครับผม ฝาอยู่ด้านล่าง
ฝาฝามีทั้งสีดำและสีแดงนอนอยู่นะครับผม
ครับผมนะครับ
อืมนะ
อันนี้เป็น mix ครับเป็น
อันนี้สะเด
mix
สายแถมเหรอไม่ได้แถมนะครับสาย
ไม่ได้แถมครับผมเอามาขายมารีวิวนะครับ
มารีวิว
ตัวนี้เป็น mix นะครับอ่าอะไรนี่
ยี่ห้อไม่รู้อ่ายี่ห้ออ่านเองผมอ่านไม่ออก
อ่านว่าอะไร นะครับตัวนี้เลยนะครับ สองพันเก้าร้อย บาทใช้งานปกตินะครับไม่มีก๊อกแก๊กนะครับผม
มีบลูทูธ
มีบลูทูธมีอีควอไลเซอร์นี่ก็ปกตินะครับนะครับเอฟเฟกก็มีนะครับนี่เอฟเฟกเด้อนี่นี่เอฟเฟกนี่
เอฟเฟกต์ อ่ะนำเสนอขายอะไร
นะครับตัวนี้เป็นสายสัญญาณนะครับผมของทางร้านเองนะครับผมนี่นะครับสายสัญญาณเปิดเพลงนะครับ ดูเห็นหรือเปล่าครับนี่นะครับทำเองนะครับตัวนี้จะเป็นเป็น
ทำเอง
phone นะครับเป็น phone แบบนี้เลยนะครับ
อู้ทองทอง
เสียบเสียบสายสัญญาณสายขวา ท่านสามารถดึงดึง ดึงไอ เอ็กซ์ แอล อาร์ ออกนะครับ
อืม
เพื่อเสียบ เอาแจ็คถ้ามันถ้ามันสั้นเนาะ เอามาเสียบนี่นะครับ
สายไม้ที่ท่านมี
สายไม้ที่ท่านมี
เอามาเสียบต่อพ่วง
เอามาเสียบต่อพ่วงสามารถ
ลากยาวจากอีกฝั่งหนึ่งหมู่บ้านเข้ามาหาของท่านได้เลยนะครับอาจจะอยู่ไกลหนึ่งกิโล
นะครับ นะครับผมนี่ นะครับ เห็นไหมครับนี่นะครับ
อ่ะประมาณนี้
นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับผมเส้นละเท่าไหร่ดี
ตัวนี้เส้นละสามร้อยห้าสิบบาท
สามร้อยสิบบาทนะครับผมสาย
นะครับ สายเทพเลยนะครับตัวนี้สายเทพเลยนะครับแนะนำเลย
สายเทพนะครับตัวนี้ ตัวนี้เป็นตรงนี้เป็นเยอรมันนะครับ
เยอรพัน
ตัวนี้เป็นเอ่อ
เยอรมัน
เอส เอ อี นะครับผม
นะครับ
นะครับ
อืมเอดีเอ
เอส เอ อีนะครับผม
อนงคากิทาชองโจมทา
อ่ะ นะครับ อ่ะท่านนี่นะครับท่านจะเป็นสายแบบนี้เลยนะครับ
เยสนอมนะ
ที่ผมทำขาย
วัน วันนี้อนงตะโมบ
นะครับ นะครับ
ปาก มา
อันนี้อะไร
อนงตะโมบไปสเรบัตตะโมบบ่สกาด
นะครับ
ตะโมบสกาด
ตัวนี้ บี ดี เอ็กซ์ Audio นะครับผม
ดี บี เอ็กซ์ Audio อี คิว นะครับตัวนี้แปดร้อยบาท
อีคิวนะครับใช้งานปกติเป็นร้อยบาท
สภาพสวยงามมาก
สวยนะครับ เอาไปทั้งหมดเลยก็ได้ดี มา เอ็น พี อีนะครับครอสสองทางหนึ่ง
ครอสไมเอ็นพี หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาท
หนึ่งพันร้อยบาท อันนี้เท่าไหร่ดี
ตัว ตัวนั้น บี เจ
เจ
บี เจ เจ็ดร้อยบาทพอสามทางนะครับนี่ตำหนินิดนึง
เจ็ดร้อยบาท นะครับผม เคราะ ตรงนี้นิดนึง
นี่ตำหนินิดนึง
นะครับนะครับผม แล้วก็มีครอสอะไรนี่
ครอสของ แอสลี่นะครับสี่จุดแปด
เอสลี่
เอส พี ตัวนี้ หกพันห้าร้อย บาทนะครับเข้าสี่เข้าสี่ออกแปดนะครับตัวนี้
ครับผมหกพันร้อย ออกแปดนะครับผม
เข้าสี่ออกแปด
ใช้งานปกตินะครับ
งานปกติปลั๊ก
นี่ บี ดี เอ็กซ์ ปลั๊กนะครับปลั๊ก บี ดี เอ็กซ์ วัดโวลต์นะครับมี delay เด้อนะครับ
ตัวนี้เบรกเบรกเกอร์นะครับเปิดปิดด้วยระบบเบรกเกอร์
เบเกอร์นะครับนี่ เบเกอร์นะครับ
ยู เอส บี
หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาท
หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทราคาทุกชิ้นที่ลงเนี่ยยังไม่รวมค่าจัดส่งนะครับจะมีค่าจัดส่งบวกเพิ่มด้วย
นะครับผม แล้วก็อะไรนี่ปลั๊ก
ของพันซาว
พันซาวหนึ่งพันบาท
พันซาวหนึ่งพัน บาทนะครับ
มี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 เบเกอร์เหมือนกัน
มีเบรกเกอร์
ครับผมอ่ะ
เอซี หนึ่งสองสาม
นะครับมาถึง สายนะครับ Connect Pro นะครับ
ตัวนี้เบอร์อะไรจ๊ะ
เบอร์สองสองคูณสองจุดห้าครับผมนี่
อ๋อสองคูณสองจุดห้านะครับ
นะครับ ตอนนี้มีอยู่สองเส้นนะครับยาวหนึ่งเมตรนะครับ
ยาวหนึ่งเมตร เส้นละเท่าไหร่
เส้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
สองคูณสองจุดห้า Connect Pro
นะครับ ตอนนี้มีเยอะ
เส้นละหนึ่งร้อยบาทตัวนี้มีเยอะ
นะครับ ตอนนี้ตัว Connect Connect Pro เหมือนกันนะครับนี่
เบอร์อะไร
เบอร์สองคูณหนึ่งจุดห้านะครับ
สองคูณหนึ่งจุดห้าเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวลูกค้าเขาฟังเขาได้ยินอยู่อ่ะ
นะครับ เนาะ ได้ยินอยู่นะครับ
เส้นละเท่าไหร่
เส้นละหนึ่งร้อยบาทนะครับผม
หนึ่งร้อยบาท
นะครับ อันนี้อะไรนี่ สาย
สี่คูณสองจุดห้า
สี่คูณสองจุดห้าสายผงนี่ยี่ห้อให้ดูยี่ห้อก่อนนะครับนี่
เอส เอส เอฟ นะครับสายลำโพงแท้ตัวนี้
นะครับ นี่ เห็นไหมครับ S S S F นะครับผม S S F นะครับ
อ่ะโอเค
สี่คูณสองจุดห้ามวนละหนึ่งพันบาทเนาะ
จ้ะ
ครับหนึ่งพันบาทยี่สิบห้าเมตรนะ
ยี่สิบห้าเมตร
ยี่สิบห้าเมตร อันนี้ก็ยี่สิบห้าเมตร สายยี่ห้อเดียวกันนะครับ ผมเป็นหนึ่งสี่คูณหนึ่งจุดห้านะครับผมอันนี้เก้าร้อยบาท
สายลำโพงแท้เก้าร้อยบาทพร้อมหัวสเปคคอนของไม้มือหนึ่งอันนี้สาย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 
นะครับเก้าร้อยบาท ต้องงดกันนะครับผม สายไม้นะครับ ตัวนี้เป็นไดนาคอมนะครับไดนาคอมแท้
นะคอมแท้สีม่วงนะครับตัดตามความยาวตามต้องการท่านจะเอาให้ผม
ตัดตามความยาวได้
ให้พี่เป้ทำอะไรนะสายสัญญาณหรือสายไม้ได้หมดนะครับตามความยาวใส่หัวให้เรียบร้อย
ได้หมด ครับผม ทางความยาว นะครับ
ต้องการหัวแบบไหนนะครับหัวโล้นหัวล้าน
นะ นะครับ
เออหรือหัวเถิกได้หมดเออ
หัวถึก นะนะครับ
อ่ะอันนี้สายซะเลย
อันนี้ สายอะไรนะ
โอ้ลึกปัวแล้วลูกพี่เออดะเทียมใจตะบานบาดนู้
สายเต็นท์นะครับผม ยี่ห้อตามนี้เลยมองเห็นแล้วนี่ยี่ห้อนะครับ
เออ เอายี่ห้อก็เป็นสายสายไฟเต็นท์สายไฟถนนนะครับปลั๊กห่างสิบเมตรนะครับส่วนมากแนะนำสายไฟถนนนะครับตัวนี้เบอร์สองคูณสองจุดห้าเอา
นี่นะครับ นะครับ สิบเมตรนะ นะครับยาว
ม้วนละเก้าร้อยบาท
ยาวตัวนี้ยาวเท่าไหร่
ยาวห้าสิบเมตรครับ
ห้าสิบเมตรนะครับผมเก้าร้อยบาทเองนะครับ
ห้าสิบเมตร เก้าร้อยบาทอันนี้แนะนำเป็นเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของเราทางร้านนะครับผลิตเอง
แล้วก็ แนะนำ ติดเองติดเมื่อวาน
ผลิตเองขายเอง
นะครับ
ได้ใช้เองหรือเปล่าไม่รู้ถ้าขายไม่ออก
นะครับตัวนี้เลยนะครับตัวนี้เป็นสาย Y ใช่ไหม
ใส่ไว้
นะครับ สาย Y หนึ่งออกสองนะครับเส้นเท่าไรดีนะครับตัวนี้
ตัวนี้ เส้นละสองร้อยห้าสิบบาท
สองร้อยสิบบาทพอนะครับเป็นสาย Connect Pro เหมือนกัน
คันหนึ่งออกสอง
นะครับมือหนึ่งเนอะ
เบอร์เบอร์อะไร
เบอร์สองคูณหนึ่งจุดห้าครับผม
อ๋อ
นะครับผม นี่แบบนี้เลยก็หน่วยนะครับ
จับจับใกล้ๆกันนะเออให้ผมมองเห็นวางวางตรงนี้ให้ถ่ายเห็นชัดๆนี่ยังจะแน่ให้บัตรนี่เอาอย่างนี้เลย
นะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับ ประมาณนี้แหละครับ ก็ก็
นี่ทำอย่างดีเลยนะครับพี่เป้นั่งทำสองเส้นนี่สามวันนะครับผมค่าแรงกินหมดนะครับไม่เหลืออะไรเลยครับ
ครับ นะครับ ไม่เป็นไรครับนะครับ
นะครับผมไม่เป็นไรเพื่อท่านลูกค้าที่น่ารักของเรานะครับผม
อันนี้อันนี้เป็นสาม
อืม
หนึ่งออกสาม
อันนี้นั่งทำสามวันนะครับพี่เป้นั่งทำค่าแรงไม่ต้องพูดถึงครับวันหนึ่งหลายร้อย
นะครับผม ครับ
อันอันนี้ทำสี่วัน
สี่วันนะครับ
สี่วันนะครับได้แค่นี้นะครับ
ครับผม ครับผม
ตกลงเบ็ดเสร็จห้าวันได้แค่นี้หกวันนะครับได้แค่นี้นะครับ
ห้าวันครับ นะครับ
ค่าแรงหมดไป สองพันห้าร้อย นะครับสายกำไรเส้นละห้าสิบบาท
เออ เออ
ตัวนี้ <laughs> ตัวนี้ไอเรียกอะไรนะหนึ่งออกสาม
หนึ่งออกสาม
สาย Connect Pro เหมือนกันนะ ครับเป็นของใหม่ทั้งหมดนะครับตัวนี้ไม่ได้ใส่ท่อใส่อะไรนะครับเป็นของของอย่างดีมาเลยนะครับเป็นตัวทำวายโดยตรงนะครับ
Connect Pro เหมือนกัน ครับ ครับผม
สั่งตรงจากเมืองนอกนะครับตัวนี้นะครับ
นะครับ ครับ
จากประเทศไอ ไอเจนเจนลือรถคุย
อย่าลืมเราคุย
นะครับเจนลือรถคุยนะครับอันนี้เส้นเท่าไหร่สามร้อยห้าสิบบาท
นะครับผม สามร้อยสิบบาท
หนึ่งออกสอง สองร้อยห้าสิบหนึ่งออกสาม สามร้อยห้าสิบบาทอ่ะนะครับ
ครับผม นะสิบสองนิ้ว
อันนี้มุยสเลย
สองนิ้วสามร้อยเอ็ดโอ้สองร้อยเอ็ด
โอ้บาทบาทมุยเจริญเท่านี้
นะครับผมนี่นะครับสองร้อยเอ็ดเด็กใดอยากหาอยากหาอยู่นะครับผม
เอาเป็นว่า
นะครับเหมาเลยไหม
วอยวอยใช้ได้
ว่านี่
วอยใช้ได้เบียดเอ่อเบียดคอกแคกนี่ดอกละสี่ร้อย
ทุกตัว อันนี้
ตัวใช้งานได้ปกติดอกละเจ็ดร้อยบาท
ดู นะครับ
นะครับสี่ร้อยกับเจ็ดร้อยนะครับ
นะครับผม
เอาเอาหมดทักมาหลังไมค์โทรมาที่เบอร์ผมเอาหมดแปดดอก
น้องใหม่ นะครับ
มีราคาพิเศษให้เลยนะครับแต่ไม่รวมค่าจัดส่งอ๋อข้างในก็จะมีเยอะแยะมากมายนะครับ
ครับ ดูหน่อยนิดนึงอ่ะมา
ไก่กอง ยี่ไม่ต้องดูแล้วพอแล้วเราเราเราได้ไปนี่แล้วพี่เพ่เราเรามีงานนอก
ดูคร่าวๆ นะครับไม่เป็นไร
เราต้องไปลิดอยู่
นะครับก็เอาปิดหน้าร้านนะครับผม
เราต้องไปลิดอีก เอาปิดหน้าร้านเลยพี่เป้
อ่ะร้านมณีอิเล็กทรอนิกส์นะครับผมนี่เบอร์โทรนะครับเบอร์โทรตามนี้เลยนะครับผมนี่
เดี๋ยวลงให้ด้วยเนาะ
ครับเดินลงให้ด้วยนะครับเบอร์โทรศูนย์แปดหกเจ็ดสามศูนย์ห้าสี่สองหนึ่งนะครับผมร้าน
ไม่มีปลายทาง
ครับผมไม่มีปลายทางนะครับฝากด้วยนะครับร้านตั้งอยู่อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับผมนะครับก็ท่านอะไรนะ
อ่ะโอเค ฮะโอเคโอเคโอเค
นะครับผมอ่ะ
สวัสดีครับก่อน
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ